เข้ามาเข้ามาเข้ามาจักย่านหยังมึงติ ว่านเข้าให้บ่พากันเข้ามาพุ่นอยู่ข้างนอกพุ่น จักย่านหยัง เกลืออยู่คู่มือยังย่านอยากกินก็เข้ามากินนะ เออ ซุ่มนี่ ตัวที่ตัวใหญ่ที่ยังเหลือพี่น้อง คือเหลือส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เหลือส่ำนี้ล่ะ ตัวที่ใหญ่ตัวหนึ่งอยู่พุ่น อันนี้คือยังมาบ่เบิดเด้อพี่น้องมันบ่กล้าเข้ามากินมันค่อยออกก่อน นี่ตัวน้อยพี่น้อง ตัวนี้สิบ สิบเอ็ดตัว สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบตัวพี่น้องรถเหยียบสองตัว รถเหยียบตายสองตัวพี่น้อง เพิ่งล้างคอกหมูแล้วพี่น้องเพิ่งล้างหมูเพิ่ง ให้วัวหุงอาหารไปพี่น้องโอ้ย กว่าสิแล้ว พี่น้อง ต่อไปสิบ่เปิดไฟให้พี่น้องทางนี้ย่านมันย่านมันกัดกันพี่น้องมันเห็นหุงแล้วมันสิกัดกันเปิดเปิดให้แต่ฝั่งเดียวพี่น้องเปิดตั้งแต่ฝั่งตัวใหญ่ เปิดให้แต่ฝั่งนี้พี่น้อง ส่วน ส่วนพวกนี้คือสิบ่เปิดให้ คันสั่นมันเห็นหุงเด้พี่น้อง เขาว่าดอก <laughs> มันเห็นหุงแล้วบัดนี้มันสิกัดกันพี่น้อง อืม เอาขวดเอาขวดน้ำพลาสติกพี่น้องเขามาให้ซุมเพิ่นเล่น วันนี้ก็อยู่บ้านเบิดมื้อเลยพี่น้อง ส่วนข่อยก็นอนเพิ่งตื่นพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าข่อยขี้คร้านเด้อข่อยนอนเพิ่งตื่นนะ จ้ะ ไปพี่น้องสิพาพี่น้องไปเบิ่งข้าวอยู่นา ไปพี่น้องไป สิพาซุมเจ้าไปเบิ่งข้าวละกาสิ ข่อยพายกับตาบ่แม่นข่อยสิพาไปหาเห็ดเด้อ <laughs> ข่อยสิไปเอาหน่อไม้ขึ้นมาต้มกินแลงพี่น้อง จักสิกินหยังพี่น้องตื่นมา ตื่นมา ยามเช้าแล้วก็ค่ำมาเที่ยงมาจักสิกินหยังคิดหาแต่แนวกินพี่น้อง โอ้ย สิไปเอาหน่อไม้มาต้มไว้ กินกับน้ำ พริกพี่น้องมื้อแลง วันนี้ก็บ่ได้ลงคลิปลงหยังพี่น้องบ่ได้ถ่าย แล้วก็บ่ได้ไปนำนาง ส่วนนางก็ยังบ่ทันละมาพี่น้อง ไปตั้งแต่เก้าโมงสิบโมง ไปทำสวยนั่น พากันขึ้นไปปากซองกับแม่เสี่ยวมาล่านะ ยังบ่ทันละมาปานนี้นั่น มันแม่นอยู่บ่พี่น้องไปไปทำสวยน่ะ ไปเฮ็ดหยังบ่ ไปหาเอื้อยครับ เอื้อยครับบ่จักพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปกติถ้านางออกจากเฮือนไปนี่พี่น้อง อ่าตั้งแต่ ตั้งแต่ มีลูกๆนี่ บ่เกินสี่โมงพี่น้องนะ อืม สามโมงกว่าสี่โมงต้องได้กลับต้องได้กลับมาแล้ว แต่นี่เบิ่งแหน่ยังบ่ทันละกลับห้าโมงเลย ยังบ่เห็นวี่แววเลย ยังบ่เห็นกลับมาเลยพี่น้อง เบิ่งแหน่พี่น้องเขางามบ่ เขางามบ่พี่น้องสุกเบิดแล้วได้เหลืองเบิดแล้ว ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง เบิ่งแหน่ไร่นี่ ไร่นี่ซุ่มข่อยได้หว่าน <laughs> เบิ่งแหน่พี่น้อง งามแฮงบ่ มันเพิ่งออกนี่เห็นบ่ มันเพิ่งออก ที่ข่อยบ่ได้ลงคลิปมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยข่อยสิเล่าให้ฟัง ข่อยตื่นมาแล้วข่อยเป็นไข้ ข่อยปวดเบิดโตข่อยนี่พี่น้องปวดโตแล้วก็ปวดหัว ส่วนเมียน่ะบ่ได้ฮู้ดอกว่าผัวเป็นไข้น่ะ ไปเฮ็ดสวยจ้า บ่ได้ฮู้เรื่องฮู้ราวหยังดอกอ่ะ อยู่นำกันซื่อๆ แต่บ่ได้ฮู้เรื่องอิหยังเกี่ยวกับกันและกันดอกพี่น้อง เมียข่อย เป็นไข้พี่น้องมื้อวานนี่ รถล้ม <laughs> วันก่อนน่ะรถล้ม ล้มรถล้ม รถล้มแล้วบัดนี้มานอนพี่น้องตื่นมา หลังจากที่กินหมูกระทงกระทะแล้วก็ นอน นอนแล้วตื่นมายามมื้อเช้าข้อยเป็นไข้พี่น้องข่อย ข่อยเป็นไข้มื้อนี้ ก็เลยบ่ได้ไปนำนางแต่บ่ได้บอกนางดอกว่าเป็นไข้ นางก็ฝืดรถออกไปผู้เดียว ข่อยก็นอนพี่น้องข้าวก็บ่ได้กินเบิดมื้อมื้อนี้ มันบ่อยากจักสิกินหยัง นอนบัดนี้ สามโมงกว่าตื่นมาก็มาซักผ้าซักแพรพี่น้อง ปั่นผ้าปั่นหยัง แล้วก็เลย สี่โมงก็เลยเข้าล้างมงล้างหมูเกลือหมูเกลือหมูผึ่งแล้วนี่พี่น้อง ก็เลยได้มาถ่ายคลิป ได้มา ย่าง ทงหน้าพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งเขาแล้วก็สิมาเอา เอาหน่อไม้ไปต้ม พี่น้อง มื้อนี้คือหนุกหลายแท้ แต่มื้อนี้ก็แดดแดดได้พี่น้องแดดฮ้อนอหลี ฮ้อนอหลีอะหรอ ข่อยลืมสวัสดีซุมเจ้า <laughs> กับสวัสดีเด้อพี่น้อง ป้องปลายเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง ยามแลงๆพี่น้องเอ้ย อืมสิเอาบ่หลายดอกพี่น้องเอาสองหน่อ นี่จ้ะ สิเอาสองหน่อ อืม เด้อ สองหน่อพี่น้อง ขาข่อยจนเขียวเบิดนี่ซุมเจ้า <laughs> ที่รถล้มนะ นี่เขียวเบิดบวมเบิดอยู่ฝั่งพี่ บวมเบิดนี่เจ็บเบิดนี่ปวดพี่น้องตื่นมา ตื่นมามื้อเช้านี่ปวดเบิดตนโตนะเจ้าดูหน้าข่อย หน้าจนสีอิด แล้วก็มื้อนี้รู้สึกว่าร้อนแฮงแฮงอะลี ข่อยข่อยจนไปฉีดยาพี่น้อง ไปฉีดยาแล้วก็ กินปลาร้า อัดปลาร้าเข้าไปสองสามเม็ด ก็เลยบ่ได้ลงคลิปลงหยังพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ตกค่ำตกแรงๆมากพี่น้องรู้สึกว่ามีลม ลมมาว้อยๆ สองหน่อนี่พอแล้ว ย่านกินบ่เบิด อยากกินแม้คิดอยากพี่น้อง ต้มให้มันจืดๆแล้วก็ เฮ็ดแจ่วส้มๆหน่อยหนึ่งพี่น้อง ตอนแรกตอนแรกคิดว่าสิตัดสินใจ คิดว่าสิลงบ้านได้มื้อนี้พี่น้อง สิลงไปเวียก สิลงไปเวียกหาแม่ก็ ฟังเบิ่งมื้ออื่นพี่น้อง จะสิไปเบิ่งช่วงเฮือเขมราฐพี่น้อง ว่าสิได้ไปบ่เนาะ ข่อยสำข่อยน่ะข่อยย้านน้ำพี่น้อง เขาว่าน้ำมันยังหลายอยู่ เพราะว่าเฮาก็บ่มีเสื้อชูชีพนำ บัดนี้เฮือทางนี้มันก็เฮือลำน้อยพี่น้อง แต่วันนี้คนก็ไปหลายนะพี่น้อง คนอยู่ในบ้านนี่ก็ไปหลาย เจอสองนอพ่อพี่น้อง ไปจ้ะนี่ ตะเวนกำลังสิตกดินพี่น้อง ได้ยินบ่ได้ยินเสียงนกฮ้องบ่พี่น้องนกหลายหลาย นกกระจิบนกกระจาบ ขึ้นจ้ะขึ้นขึ้นขึ้น อื้อพี่น้องนก นกกระจาบนะเต็มเลยพวกอยู่ในต้นไม้บินโพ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 อยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตกแรงมากแล้วอากาศมันเย็นพี่น้อง ลมมาว้อยว้อยนี่ไง อากาศดีดียามแลงนะพี่น้อง ข้าวนะสุกเบิดล่ะ ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้องสิได้เกี่ยวของเรานี่ ของ น้องกล้าว น้องแม็กน้องกล้าวพี่น้อง สิได้เกี่ยวของเราเนี่ยละก่อนส่วนของซุ่มข่อยก็เพิ่งถอกพี่น้อง เพิ่งถอก อากาศโคตรดีเลย เห็ดสวยเห็ดงามหยังสิมันโพดโพดเถอะพี่น้องยังบ่ทันละแล้วยังบ่ทันละมาอะ นี่เนาะ ข้าวหน้าปานนี้ ส่วนทางผู้สิเป็นข้าวเจ้าให้หนึ่ง ทางผู้ กลับขึ้นไปต้ม เห็ดสวยเห็ดงามอีหยัง เห็ดอาหารใด ลูกค้าเข้าหลายบอกคือเห็ดสะอาดแท้ เนาะพี่น้อง พรุ่งนี้จะได้ไปเที่ยวเขมราฐแล้ว แต่ว่าวันนี้อาร์ตี้พี่น้องอาร์ตี้ขึ้นสวรรค์นางสิไปนอนอยู่สวรรค์ เพิ่นไปเบิ่งช่วงเฮืออยู่สวรรค์พี่น้อง ส่วนเฮากับมื้ออื่นบ่ฮู้ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าสิได้ไปกันจักคนเนาะพี่น้อง มีเจียมลาเพิ่นบอกว่าถ้าไปกันหลายคนเพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิเอารถใหญ่เพิ่นไปพี่น้อง เอารถใหญ่เพิ่นไปแล้วก็ เพิ่นก็สิถือเสื้อชูชีพของของเพิ่นไปนำนะพี่น้องเสียมมาลานะ บอกกันไว้นะ ฟังเบิ่งเนาะมื้ออื่นพี่น้อง ผู้ใดอยากเจอหน้าเจอตาซุมข่อยก็มาเจอได้ อยู่เขมราฐมื้ออื่นพี่น้อง ข่อย ส่วนตัวข่อยนั่นข่อยข่อยบ่ได้อยากไปเบิ่งแข่งเรือหรอกพี่น้องอืม ข้อยอยากไปเอ่อ ไปหาย่างแบบย่างชิลๆพี่น้องย่างเล่นกินนู่นกินนี่นะเพราะว่า เพราะว่าของกินมันหลายเนาะพี่น้องอืม อยากไปกินของอร่อยอร่อย กำลัง กำลังยิงแขว กำลังยิงแข้ว วิวสวยๆยามมื้อแลงพี่น้อง อากาศดีมาก อากาศดีมากๆเลย เนาะพี่น้อง กลับขึ้นไปนึ่งข้าวก่อนพี่น้อง ไปนี่เพิ่นไป พี่น้องถอกเบิดล่ะ ถอดห่วงเบิดล่ะนี่ ถอดห่วงเบิดล่ะ ไปนี่เราไปตลาดพี่น้องยังบ่มา กลับขึ้นไปนึ่งข้าวก่อน เสียดายพี่น้องเอ้ยไก่มันมากินนี่ เขาบอกขัง ไก่เขาบอกขังเบิ่งมันกิน ขู่ไห้เลยแถวนี้นี่ มันดึงลงแบบล้ม และนี่ระนาดเลยพี่น้อง นี่พี่น้องงามมาลี งามมาลีนี่เห็นบ่ ดึงออก มาเกี่ยวเขาซอยนี่เด้อปีนี้ มาเกี่ยวเขามาค้นเขาซอยเนี่ย <laughs> ปวดโตสิได้ไปซื้อยามากินอีกแล้วพี่น้อง มันปวดบ่หายแม้มันปวดต้นปวดโตนี่ จังซี่ล่ะพี่น้องคอยนะ ถ้าปวดต้นปวดโตล่ะคือ เป็นไข้โลดมาพร้อมกัน เขาให้นี่ สะอ้อนเขาให้นี่พี่น้อง ขอให้ซุ่มเจ้าเบิ่ง ให้ซุ่มเจ้าเบิ่ง มันงามว่ามันงามส่ำใดพี่น้องเบิ่งแน่ สูงนะความสูงพุด จนเพียงขี้แห่เด้อพี่น้องเพียงขี้แห่ข่อย <laughs> เบิ่งแน่ พอดีเพียงขี้แห่ข่อย งามมะลิ ก็ใหญ่ใหญ่ ตอนแรกคิดว่าสิบ่งามพี่น้อง มาลุ้นกันอีกพี่น้องปีนี้ ว่าสิได้จักสอบเนาะปีนี้ ไปพี่น้อง ขึ้นไปต้มหน่อไม้กัน นี่นะพี่น้อง อาหารแลงข่อยสิพาข่อยสิพาซุมเจ้าไปตลาดแลงพี่น้อง ข่อยพานี่นี่แล้วข่อยสิพาซุมเจ้าไปตลาดแลง โอ้ย สะอ้อนเขาได้เฮ็ดปวกพี่น้องบ่าวเอื้อบ่าวน้ำเพิ่นได้เฮ็ดปวก ส่วนอาร์ตี้ไปเยื่องเมื่อคืนนี่ก็ได้หลายหลายพี่น้องมีแต่งามๆข่อยบ่ได้แซะอุ๊ย
เจ้าไปรถ
ข่อยบ่ได้แซดไปถาม
ซื้อ มาละ
ข่อยบ่ได้แซดไปถามซุมเพิ่นว่าซุมเพิ่นสิขายบ่พี่น้องข้อยข่อยอยากได้ไว้ให้ แม่น้องวินกินพี่น้อง
ถามทำไมอำมาลาซื้อแล้ว
รู้สึกร้อนในแรงอีหลีพี่น้อง
อู้ยซื้อเห็ดปวก ผักติ๋วมันบ่มีท่านี่สิไปเก็บในไส มันบ่มี นี่แหละ
จะเอาไปต้มพี่น้อง ไปตลาดแลงก่อนพี่น้อง บ่ได้ไปหาก็ได้พี่น้องบ่แม่น ป่านนี้เพิ่นซื้อพี่น้องจักเท่าใด เขามาขายแต่ว่าเขาตัดตีนให้เรามีแต่ดอกบานๆพี่น้อง มีแต่ดอกบานแล้วก็ดอกที่โซมเอาแล้ว ดอกบานๆโซมเอา
ดีถ้าเขาตัดตีน
แต่ว่าดีแต่ว่าเขาตัดตีนให้แล้วล่ะพี่น้อง
สุดจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวยจนค่ำมาเนี่ย รอคิวจนกลับอำมาลาจนสี่ห้าโมง ติดเล็บเลย อืม
จักสิล้างจั่งใด
โอ้ยคือมืดเถอะ ใส่น้ำเกลือซะก่อน
มันเฒ่าแรงจักสิล้างจั่งใด
พี่อำมาลาเพิ่นซื้อไว้ให้ไอ้แก้ว ไอ้แก้วให้พี่นิกไว้ แกงมื้อแรงเพิ่นเอาไปเพิ่น ซื้อน้ำเบาเอื้อเบาเอื้อกับเบาน้ำปั่นให้โลครึ่งว่าซั่น โอ้ยมึงแน่เนาะ สิบ่ว่าจุ่มจิ้วเนาะได้พี่น้องเอ้ย ขนาดมันบานก็ได้ซ้ำนี่จ้ะเฮ็ดรอบสุดท้าย
บัด
จักละซื้อจักบาทนะ
บัดนางอาจไป
ห้าสิบบาทไปจ้ะ
บัดนางอาจไปเยื้องเมื่อคืนนี่ผัดว่าได้แต่ดอกงามงาม
อาดนะมื้อคืนนี่นะไปกับบักบินสองคน เก็บนะบ่ได้เบิด แล้วก็มาเมื่อยไปเครื่องตาจุ่มมันแล้วก็ให้จุ่มเอื้อไปเก็บมื้อเช้า เฮ็ดรอบสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย เบาเอื้อเพิ่นไปกับเบาน้ำวังคำนี่ก็ได้เครื่องกระตามีแต่จุ่มอยู่ยังจุ่มอยู่ได้เห็ดนะก็อุ๊ยมืดแท้ อันนี้ยายนีซื้อ จักจักบาทบ่ห้าสิบบาทมันบ่จักมันบาท หรือว่าร้อยหนึ่งบ่จัก
กินแซ่บอยู่บ่
มันนี่นะเบิดละ
เขาตัดตีนให้ก็ดีคือกันอยู่ เขาตัดตีนให้เรียบร้อย ก็หลายเติบอยู่แล้วขั้นขั้นขั้นร้อยหนึ่งก็พอซื้ออยู่ได้นะพี่น้องเลย แต่ก็เพิ่มเพิ่มหาหกสิบบาทแล้วกัน
เช้าเลยแล้วมันหลับบ่เป็น
วัน นี้ไปทำสวยมา รัดอ่าจองคิวตั้งแต่สิบโมง ยันสี่โมงค่ะคนหลายห่านแต่หลอนตายเปื่อย พรุ่งนี้ทำสวยไปเที่ยวไทยค่ะ ใครจะไปบ้างเนาะ ไอ้แก้วก็ว่าสิไปได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเขาก็ลงมาฮอดวังคำนี่เพิ่นว่า ไปเล่นน้ำแมลงพรุ่งนี้ไปเขมราชจ้างานแข่งเรือปีกายนี่ก็ไปแต่ว่ามื้ออื่นบ่ฮู้ว่าสิไปรถไผบ่ รถอัน ยิงคำบ่คือไผไผไปก็ไปแม่นไปนำน้ำมื้ออื่นนี่นะ ขอแต่ฝนจะฟ้าวตกเด้อจ้า ฝนจะฟ้าวตกลัดทางก็แล้วกัน ซ้ำน้ำพอเธอ
อืมกิน
ฉีดยาให้หมูเข็มหักขาบ่แม่นหักขามันหลุด มันไข่แต่เมื่อเช้านี่ฉีดยามันยังซึมๆอยู่ อันแต่ยังน้อยเขาก็เว้าว่าบ่เป็นอิหยัง
กินหลายล่ะ ให้เรามาล้างเอาใหม่ เนาะให้เรามาล้างเอาใหม่อีก
ต้องน้ำ
มันล้างยาก
เออเฮาก็เช้าเช้าน้ำอันนั้นนี่แล้วเฮ็ดอันนี้นั่น อีกน้ำนึงพอดี โอ้ขี้ดินมันยังเลย จักบาทนี่เดี๋ยวนี้ โอ้ ไม่ถึงร้อยจ้า เห็ดสมเนาะเออเห็ดสมเห็ดปวกแสบ สำเนียน่ะ เอาน้ำข้าวไผ่เนี่ย โอ้ใครยุข้าเจ้าตัดตีนให้เรียบร้อย
ดอกน้อยแฮะ
อืม นึกว่าสีมะขูดมันละอันตัดตีนอีกพอแห้ง ดีที่เขาตัดตีนให้แล้วแปดสิบบาทจ้าพี่น้องก็ซื้ออยู่บ่จ้า แปดสิบบาท
กว่าสิล้างแล้วก็เละเบิด
มันบานมันเลยเฮ้ย ดีนะขั้นเป็นแปลว่าทั้งบานทั้งฝนตกมาแห้งนั่นเปื่อยเบิด ก็หลายเติบอยู่พี่น้องจะสิแกงบ่ไว้ยะนี่
อืม
อืมแกงรสซ้ำน้ำแล้วพอหรือบ่พอมันมุนมันเลยนี่ซ้ำน้ำก็พอแล้ว
เจอกันมื้ออื่นเด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง
ตามคลิปหน้าก็แล้วกันจ้าเจนี่ยังสิไปเพื่อนเบาแก้วอยู่ได้อพี่น้องเอ้ย เบาเอือเบาอาดโอ้ยเบาน้ำเบาอาดขึ้นสวรรค์เลยจ้ามื้อนี้